เดี๋ยวเรามาศึกษาหัวข้ออนุพันธ์อันดับสูงนะครับสำหรับสมการอิงตัวแปรเสริมนะครับ เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับว่า <coughs> ถ้าเรามีสมการอิงตัวแปรเสริม x เท่ากับ ft และสมการ y เท่ากับ gt นะครับเจ้าสมการทั้งสองสมการนี้เราเรียกว่าสมการอิงตัวแปรเสริม ซึ่งมีตัวแปรเสริมคือตัวแปร t นะครับ <coughs> ในการที่เราจะหาอนุพันธ์ของ y นะครับ อนุพันธ์ของ y เทียบกับ x นะครับ เราก็หาได้จากนำเจ้าสมการของ y มาหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร t หรือว่าตัวแปรเสริมนั่นเอง <coughs> หารด้วยเอาสมการของ x มาหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปรเสริมเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ <coughs> อนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ทีนี้เดิมทีเนี่ยนะครับในตอนที่เราศึกษาแคลคูลัสหนึ่งนะครับ เดิมทีถ้าเรามีสมการนะครับหรือว่าฟังก์ชันการเคลื่อนที่นะครับขึ้นอยู่กับเวลานะ ก็ถ้าเราหาอนุพันธ์นะครับเทียบกับเวลา หนึ่ง ครั้งนะครับหนึ่งครั้งอ่าหาอนุพันธ์ก็คือการ diff เนาะหนึ่งครั้งนะครับ สิ่งที่เราได้เนี่ยเราจะได้สมการความเร็วนะครับ ขอแทนด้วย v นะครับ เป็นฟังก์ชันขึ้นกับเวลา v นี้ย่อมาจาก velocity นะครับถัดจากนั้นนะครับถ้าเราหาอนุพันธ์เจ้าสมการความเร็วอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง สิ่งที่เราได้นะครับก็จะได้สมการความเร่งนะครับก็ at นะเป็นสมการที่ขึ้นกับตัวแปร t นะทีนี้เราสังเกตเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเรามีสมการการเคลื่อนที่แล้วเราต้องการสมการความเร่งนะครับ จากไดอะแกรมหรือว่าแผนภาพนี้ ก็เท่ากับว่าเราจะต้องหาอนุพันธ์เนาะหาอนุพันธ์สองรอบนะครับสองรอบรอบแรกเนี่ยจะได้สมการความเร็ว แล้วก็รอบที่สองจะได้สมการความเร่งนะครับ เราก็ทำการหาอนุพันธ์สองรอบนะสองรอบนะครับ ก็เรา diff สองครั้ง diff สองครั้ง อันนี้นี่คือตอนที่ศึกษาแคลคูลัสหนึ่งนะครับ ทีนี้แล้วถามว่าสำหรับสมการอิงตัวแปรเสริมเองเนี่ยเราสามารถทำได้ในลักษณะเดียวกันไหมนะครับเราก็สามารถทำได้ในลักษณะเดียวกันนะครับ เราเรียกหัวข้อนี้ว่าการหาอนุพันธ์อันดับสูงก็คือหาอนุพันธ์มากกว่าหนึ่งครั้ง ถ้าเรามี <coughs> สมการอิงตัวแปรเสริมของ x แล้วก็ของ y แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะหาอนุพันธ์อันดับสูง เช่นอนุพันธ์ของ y เนี่ยสองครั้งนะครับสองครั้งเทียบกับ x นะครับ <coughs> อนุพันธ์สองครั้ง ก็จากสูตรนะครับที่ตัวส่วนเนี่ยเราก็ diff x เทียบกับตัวแปรเสริมเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ที่ตัวเศษนะครับที่ตัวเศษนะที่ตัวเศษเนี่ยเราจะต้องหา dy by dx หรือว่าอนุพันธ์ของ y เทียบ x มาก่อนนะครับ ถามว่าหายังไงก็นี่ไงครับ หาจากตัวนี้ จากตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราหาได้แล้วนะครับ อนุพันธ์ของ y เทียบ x หลังจากที่เราหาได้แล้ว เราก็นำไป diff เทียบกับ t อีกหนึ่งรอบนะครับ diff เทียบกับ t อีกหนึ่งรอบนะ ก็ <coughs> ในลักษณะนี้เนี่ยก็เราก็จะเรียกว่าอนุพันธ์อันดับสูงนะครับ แสดงว่าหลักการนะครับในการหาอนุพันธ์อันดับสูง ยกตัวอย่างเช่น อนุพันธ์อันดับสองเนาะของสมการอิงตัวแปรเสริมที่ตัวส่วนเหมือนเดิม diff x เทียบตัวแปรเสริม ที่ตัวเศษได้อนุพันธ์ของ y เทียบ x อย่างไรนะครับ อย่างไรก็เอามา diff เทียบกับ t อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีสมการอิงตัวแปรเสริมนะครับ มีสมการของ x และสมการของ y โจทย์อยากให้เราหาอนุพันธ์อันดับสองนะครับ อันดับสองอ่าเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องหา เราจะต้องหา dy by dx เสียก่อนนะ เราต้องหา dy by dx เสียก่อนไอ้หาอย่างไรก็เอา diff y หารด้วย diff x นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเดี๋ยวจะขอหา dy by dx ก่อนนะครับ <coughs> เริ่มต้นด้วยก่อนขอ diff y ก่อนก็แล้วกัน จากสมการของ y นะครับ ก็ทำการ diff นะครับ ก็จะได้ diff y เทียบกับตัวแปรเสริมเนี่ยได้ สอง t เช่นเดียวกันจากสมการของ x เราก็จะได้อนุพันธ์ของ x เทียบกับตัวแปรเสริม t นะครับ ซึ่งก็คือ ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองนะครับ จากทั้งสองสิ่งที่เราหานี้เราก็จะได้ dy by dx นะครับ ดังนั้น dy by dx ก็มีค่าเท่ากับ <coughs> สอง t หารด้วย ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองโอเค นี่เราได้ dy by dx แล้วนะครับ dy by dx แล้วทีนี้การที่เราต้องการหาอนุพันธ์อันดับสอง เราก็นำ dy by dx เนี่ยไป diff เทียบกับตัวแปร t อีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งครั้งก็พิจารณาอนุพันธ์เนาะเทียบกับตัวแปรเสริม t diff dy by dx นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ dy by dx ที่เราหาเนี่ยมันก็คือ สอง t หารด้วย ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองเนาะเราก็ใช้สูตร diff ผลหารใช่ไหมครับ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนล่างกำลังสองนะครับ ล่าง ล่าง diff บนล่างก็คือ ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองนี่ล่าง diff บน diff สอง t ก็ได้สองถูกต้องไหมนี่ล่าง diff บน ลบกับบน บนก็คือ สอง t นะครับ diff ล่างก็คือ ยี่สิบ t กำลังสามลบ ยี่สิบสี่ t นี่ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสองนะครับ ล่างกำลังสองก็คือ ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองเนาะทั้งหมดกำลังสองถูกต้องไหมครับ นี่คือเรานำ dy by dx มาดิฟเทียบกับตัวแปรเสริมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้อนุพันธ์อันดับสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้น อนุพันธ์อันดับสองนะครับ ของ y เทียบกับตัวแปร x ก็คือเอาอีเจ้า ตัวนี้ที่เราดิฟ ดิฟเทียบ t เนาะดิฟ dy by dx เทียบ t เนี่ยตั้งนะครับอ่ะก็ขอตั้งก็ขอ copy มานะครับ ตั้งเนาะตั้งหารด้วย diff x เทียบกับตัวแปรเสริม ซึ่ง diff x เทียบกับตัวแปรเสริมก็คือตัวนี้นะครับ ก็ขอ copy มาหาร โอเค ก็จัดรูปให้ดีนะ จัดรูปให้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวขอเลื่อนมาระยะนิดนึงนะครับ อันไหนตัดกันได้ก็ตัดนะครับเนี่ย ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองเนี่ยตัดได้ ตัดกับตัวด้านบนได้จากสองยกกำลังสองก็เหลือยกกำลังหนึ่งนะครับ ตัดได้ก็เหลือ ยกกำลังหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ที่แท้จริงนะครับก็คือสองคูณกับ ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสอง ลบกับ สอง t คูณกับ ยี่สิบ t กำลังสามลบ ยี่สิบสี่ t ส่วนด้วย เอ่อ ห้า t กำลังสี่ลบ สิบสอง t กำลังสองเนาะทั้งหมดยกกำลังหนึ่งถูกต้องไหมครับ ซึ่งเราไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะทั้งหมดยกกำลังหนึ่งนะครับ ก็นี่คืออนุพันธ์อันดับสองนะครับของเอ่อสมการอิงตัวแปรเสริมนะครับ